สวัสดีครับผม บอนหนาบอนเก่าอีกครับนี่บอนเก่าอีกครับนี่ หัวพาราเล็กครับผม มาวันแหคือเก่ากินข้าวปลากลางโขงคือเก่าครับ กับ บ่าวโน่ บ่าวหัวแดงบ่าวยุทธครับผม ครับมื้อนี้พาบ่าวโน่เพิ่นมา กินข้าวปลาครับ สมกับเราอยากอีดีครับมื้อนี้ เพิ่นมาไกลได้มาแต่อุบลพุ่นแม่นบ่บ่าวโน่
ว่าอยากแล้วมื้อนี้
นี่ นี่เพิ่นเมื่อย
ของแท้เลย
เพิ่นเมื่อยกินหนูเด้
เมื่อยกินหนูแล้วจะมาหากินปลา
ครับมาเบิ่งครับมาเบิ่งป่าครับ นี่
โอ้ย แดง
นี่ครับ ใส่โซโซหน่อยครับทีเด็ดบ่าวขวาน ครับนี่ครับเรือหมานของเพิ่นนะครับนี่ นี่เบิ่งโอ้หัวแดงซื้อมาเลยได้อันน็อตนั่นลืมเอามายิงให้ ใส่โซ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  โซโซโซใส่ใส่ ครับนี่ครับ บ่าวหัวแดงครับ เฮ้ยนี่หมานครับหมาน นี่ครับ เห็นปะ นี่ ปลาเพียครับปลาเพีย ซอยจุครับบานนี่กับบ่าวขวานเฮา นี่ เอาโซโซโซ เรือมันได้ครับนี่มาจำได้กับมันได้กิน หัวเขาบ่แห้งได้ครับนี่ พี่นคางกันยังบ่ได้มาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ ครับบรรยากาศกลางโขง ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ เห็นปะ นี่ครับ ใส่โล่ได้ครับนี่ นี่ครับ สดๆครับ สดๆนี่ครับ
มาพี่แต่ก็คือมาพี่
ใส่โล่
ยำบัวไหล
ปลาเพียครับ มือนี่
ไก่น้ำเลย
<laughs> ปลาเพียครับนี่สดๆเลย
ดีตามว่าเดียวเลย
เห็นปะครับ หาวันซอยอยู่
มีอะไรนะ
โอ้ โอ้ดิดลงน้ำด้วยนี่ลื่นด้วยนี่
ดิฮะ
อืมล้างกัน
บงโนทิมบงมาเนี่ย
นี่เห็นปะ
โนโนทิมบงมาเนี่ยโนซ็อกเก็ต
บ่าวหัวแดงเพิ่นกำลัง หั่น กับ นี่
ทิมบงมาเนี่ยอยู่กับตานะ
ครับ ซอยจุได้ครับนี่ อยู่กลางโขงเลยครับ
มาแล้ว
สมกับบ่าวโน่เราอยากกินอีหลีเราโทรนำผมกับบ่ว่างผมมาน้ำก้นเพิ่นครับ เพิ่นว่านแฮเพิ่นได้ก้อนล่ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิเอาอีกยกนึงนี่ ผมก็สิงมหอยเลยนะมันนี่แหละ ไอ้บ่าวหัวแดงกับบ่าวโน่เพิ่นไปตึกว่านแฮ อืม ครับซอเก็ตแล้ว ใส่โล่บ่บ่าวขวัญ โล่โล่กำสองกำนี่แล้วเนาะ เอาบอลใดนี่
เล็ก
ฮะ
เล็ก
บอลใด
บเล็กเก่า
บอลเก่านั่นบอลเฮาเอานะโอ้ป่ามันอยู่หันเนาะ ทำมันได้บอลจะบอกใครเด้อบาดมันเฮา มาอย่างไรเฮามาเอาหันเลยบาด ฮะ เฮ้เบิ่มมันส่วนอยู่เด้ อีจักสิจักสีหามือกัน มันมันเดี๋ยวนี้มันกำลังเงินสิไทยกดคูดมันก็จะสองสามมือมันวะ
เอาถ้วยมาได้ปะเดี๋ยวเสียที
เออ
ไปมองเก้าได้ละ
ฮะ
ไปโมเลยมองเก้าได้
คักเนาะ
เออ
โอ้
เทิงพูด
ครับ อยู่กลางโค้งคือเก่าครับผม ครับ ขออนุญาต
ได้บุญได้แต่ไปมองเก้า
หยุดสำเร็จกันด้วยครับผมขออนุญาตเฮ็ดแนวกินครับสู่บ่าวโน่กินครับบ่าวขวานเพิ่นกำลัง ครับกำลังซอยจุ สิซอยครับมันนี้ซอยจ้ำ จ้ำปลาเพี้ย อืมแซ่บ ห่อเข่ากับห่อบางใหญ่เลยเด้ ครับ
เห็นกันยังโทรมาอยู่
จากแล้วบ่เห็นเด้
บ่เห็น
เออ
เอาเลยกว่าหอปากกาก็
ตัวเอิ้นเซอร์
อันนี้ก็ เฮออยู่หันน่ะ
แน่เขาเรียกว่าผู้อื่นบ่ได้นั่น
โบ้
เขาตัวเอิ้นเซอร์เขาก็เลยวางซ้าย
นี่ก็จะว่าโทรมาเพื่อผมก็จะว่ากำลังสิไปเอาก็จะเอาเฮอออกมาก็จะว่าเห็นขี่รถมาก็คนเดียว
เออ เออครับ บ่าวโน่เพิ่น
ได้ผลมานี่เลย
สมกับเราอยากอีดี เป็นได้บ่าวโน่เต็มคำมาเยาะเนาะมื้อนี้เนาะ
โทรมาได้โน่โทรมาได้
โอ้ยสุดยอดมื้อนี้รับรอง
นาน
ถ้าเบิ่งตอนแซ่บๆโลด
ตอนเสียๆ
โทรมาได้โทรมาได้ พักมาล่างลูก
โอ้
พี่พี่น้องพี่
อืมโอ
ของแก้ม
้ยผักเพิ่นเตรียมมาเรียบร้อย
โอ้ยพี่
เพิ่นบางหน้าก็มี
นาว เพียบโลนะพี่
เพิ่นข้าวคั่วโอ้ย
โอ้ย พี่คอเข่า
เต็มเสียเสียอย่างเดียวเนาะอีหยัง
เอ้ยบ่มีแต่แนวแก่แล้ว
แนวแก่ อีหยังแนวแก่
บ่มีแต่แนวแก่แล้วบ่ได้เอามาเนาะ